นะครับแอดชัยก็
คลองส่งน้ำ
เราจะไม่คุยกับเสี่ยบอยครับ
มาแล้วเนาะแอดชัยก็
เราจะไม่คุยกันครับ
ถ่ายบรรยากาศ เราจะไม่คุยกัน
ถ้าไม่โอนคลองน้ำทางนี้
<laughs> ป้าดไปยังผู้ใหญ่บ้าน มาซอยบ่นี่นะ
ฮ้อน
ฮะ
ตายแล้ว
ฮ้อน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 แดดขนาดเลย
ทั้งป่าไม้
อ่ะนี่ครับเนาะแล้วก็
ทั้งป่าไม้ทั้งรางวัดที่ดินก็มานะคะ
นี่นะครับ ฮะ มาหมดเลยเนาะ
ผู้ใหญ่บ้านเราก็มา
ผู้ใหญ่บ้านก็มาให้กำลังใจเนาะ ตอนนี้แอดชัยยังไม่คุยกับผมตอนนี้นะเพราะว่ายังไงก็เป็นของแอดชัยแล้วล่ะ <laughs> คลองน้ำยังไงก็เป็นของแอดชัยครับตอนนี้นะ
<laughs> โอ้ยมันน่าจะเข้าแล้วล่ะถ้า
เออ
เมื่อเช้าแอดชัยบอกว่า
เออ
ยังไงผมก็ไม่โดน
เออ
ยังไงก็ยัง
คลองน้ำต้องเป็นของพี่ยูโรนะ
เออยังไง
ของพี่ยูโรแน่นอนล่ะ
ทางน้ำก็เป็นของพี่ยูโรเนี่ยตอนนี้เนี่ย ผลสรุปเอาแล้วเป็นของแอดชัย1,000,000%เนาะ
ว่าล้านเปอร์เซ็นต์
นี่ครับเนาะอันนี้กำลังรังวัดอยู่ครับตอนนี้เนาะ
เขาบอกว่า เสี่ยบอยอย่าเพิ่งหัวเราะอย่าเพิ่งหัวเราะ
หัวเราะที่หลังดังกว่า
หัวเราะทีหลัง
ของพี่ยูโรดีว่าที่ ไม่ลึก
ที่ไม่ลึกเนาะ
ไม่เยอะ
ผมไม่เยอะด้วย
ผมไม่เยอะของพี่ยูโรนี่
ผมไม่เยอะเพราะว่าที่สูงมาก
นี่ แป๊บหนึ่งนี่ครับ
ประมาณ60
นี่พี่ยูโร
เซน60 เซน
60 เซนนี่ครับถ้าถมก็นิดนึงของพี่ยูโร
60 เซนเองไม่เยอะครับ
หัวเราะที่หลังดังกว่าครับพี่ยูโร
ไม่เป็นไรผมต่อท่อส่งน้ำมาทางนี้ได้
ที่
เอาต่อได้ใช่ไหมครับโอ้แอดชัยจะต่อท่อส่งน้ำมาตรงนี้ได้เนาะ
โค้งมา
จะไม่ล้นละแม่
ครับผมอ่ะนี่ก็คือบรรยากาศอยู่ที่
ตอนนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศผังหมุดแล้ว
บ้าน อินแปลงครับบ้านอินแปลงวันนี้ก็มาทำการรังวัดที่ดินของคุณพี่ยูโรนะพี่ยูโรธิดาเศรษฐีเนาะครับเนาะ2
นี่ครับยาไปถึงแสนได้เลย
ไร่ครับ2 ไร่แต่ก่อนมันอยู่ตรงนู้นเพราะว่าอัดที่ดินลงมาเนาะเพราะว่าขอบเขตมันบีบเข้าไปที่ของพี่ยูโรจะอยู่ตรงนี้นะครับเนาะที่ของพี่ยูโรจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ครับผม ผมก็ รับหน้าที่เนาะครับเนาะผู้จัดการของพี่ยูโรธิดาเศรษฐีแล้วก็เลขาผู้จัดการส่วนตัวเนาะพี่หนึ่งฤทัยมาไกลจากหนองคายเลยเนาะครับเนาะ
เราก็คุม มาคุมทุก
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเนาะขอบคุณทุกสปอนเซอร์จากประเทศเยอรมันเนาะครับเนาะ ซึ่งให้เราสองคนมาเป็น
ตัวแทน
ตัวแทนเนาะตัวเป็นตัวตายเนาะ
แล้วตัวเป็นตัวตายไหมตัวแทน
ตัวแทนเนาะ <laughs> ตัวเป็นตัวตาย จากพี่ยูโรธิดาเศรษฐีผู้ใหญ่ใจดีสปอนเซอร์ใหญ่ ขอช่องเลยช่อง
ช่อง
เสี่ยบอยหมูสดแล้วก็ช่องหนึ่งฤทัยนะครับเนาะ
หนึ่งไทย ชาแนล
นะครับแดดร้อนมากครับตอนนี้นะหน้าแดงหน้าทุกคนจะแดงไปหมดแล้วครับแดงแดงไปหมดเลยนะครับเนาะ
ผู้ใหญ่บ้านก็มา
ผู้ใหญ่บ้านก็มานะครับเนาะลูกบ้านก็มากันหมดครับวันนี้นะ ร่วมสนุกสนานเหมือนกับบุญบั้งไฟตอนนี้นะอยู่ที่ทุ่งนาบ้านอินแปงหรือว่านา เขาเรียกว่านาอะไรเนาะนี่เนาะนาพี่ยูโรธิดาเศรษฐีเขตอภัยทานเนาะครับเนาะจะอยู่ตรงนี้ อีกไม่นานครับประมาณเดือน2 เดือนจะมีเขตอภัยทานเกิดขึ้นอยู่ตรงนี้เนาะครับเนาะอยู่ที่ บ้านอินแปลงนะครับเนาะวันนี้ช่องเสี่ยบอยมุสุดก็ลงพื้นที่ทำการรังวัดให้กับคุณพี่ยูโรธิดาเศรษฐีจำนวน2ไร่นะครับเนาะ ตอนเมื่อเช้านี่ไปถ่ายอยู่ตรงนู้นคิดว่าที่ดินของพี่ยูโร2ไร่จะอยู่ตรงนั้น แต่มันไม่ใช่แล้วทีนี้นะเพราะว่ารังวัดใหม่ที่ดินมันจะบีบเข้ามาอย่างนี้แล้วมันจะ ยาวออกไปอีกเนาะ นี่ครับเนาะก็เลยที่พี่ยูโรจะอยู่ตรงนี้ทีนี้นะ ขยับมาอีกนิดนึงนะครับเนาะแต่ว่าเมื่อเช้าผมคิดว่าที่ดินของพี่ยูโรจะอยู่ต้นไม้น่ะเนาะเพราะว่าของแอดชัย4ไร่ก็จะยืดออกมาอีกพูดง่ายๆคือยืดออกมาอีกของพี่ยูโรก็เลยจะมาอยู่ตรงนี้นี่ครับเนาะ ที่2ไร่ของพี่ยูโรจะอยู่ตรงนี้ สร้างบ้านอยู่ตรงนี้บรรยากาศครับ ลมลื่นนะครับเนาะอยู่ตรงนี้ฝั่งซ้ายมือของผมนี่ก็จะเป็น ฟาร์มแบะ แบะนะครับก็คือแพะนั่นแหละครับเนาะทั้งแพะครับบ้านผมก็เอิดแบะนะครับนะแบะแบะนี่ครับเนาะนี่เขาจะเลี้ยงแบะนะครับเนาะนี่บรรยากาศมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะตื่นเช้ามาสูดอากาศบริสุทธิ์ นะครับเนาะ วันนี้ผมก็ลงพื้นที่กับ ผู้จัดการเนาะพี่หนึ่งฤทัยนะครับเนาะแล้วก็ชาวบ้านพากันมารังวัดที่ดินนะครับเนาะว่าจะถึงไหนนะครับเนาะวันนี้น่าจะเสร็จประมาณสัก5 โมงเย็นอยู่แล้วครับเนาะ
โอ้เสร็จ5 โมงเย็น
นี่ 5 โมงเย็นครับวันนี้นะจะเสร็จ5 โมงเย็นแล้วครับจะอยู่ตรงนี้กับแอดชัยถึง5 โมงเย็นวันนี้นะ
เดี๋ยวผมก็จะจ้างแมคโครมาย้ายท่อ
<laughs> มาย้ายท่อออกเนาะ
ใต้ข้างล่างคอนกรีต
แต่ว่าวันนี้อย่าเพิ่งกลับเพราะว่าตอนเย็นเขาจะมายิงอะไรนะยิงดาวเทียมยิงดาวเทียมนั่นแหละเราจะรู้เลยว่าไร่ที่ดินของเรา4
ดาวเทียม
ไร่หรือ2 ไร่ของพี่ยูโรจะอยู่ตรงไหน ตอนเย็นนี่แหละ
เย็นนี้รู้กัน
ครับผมก็เหมือนกับผมที่ไปรังวัดที่ดินของอันคุณป้าอรไทยอเมริกาอยู่ใกล้ๆนาลุงพลนั่นแหละประมาณ4 โมงเย็นเขาจะมายิงดาวเทียม
อืม
เราก็รออยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อก็มายิงวันนี้เลย
ใช่จะมายิงวันนี้แหละยิงดาวเทียมแล้วจะรู้เลยว่าที่ดินของเรามันอยู่ตรงไหน
เราจะได้ที่
ตอนเย็นนี้ ฮะ
แต่เรารู้ชัดเจนอยู่แล้วว่า ร่องน้ำเรา
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหน
สรุปแล้วก็คือเป็นของแอดชัย1,000,000%แล้วครับพี่ยูโรหายห่วงได้เลยเนาะ
สรุปแล้วเป็นของแอดชัย เราหายห่วงค่ะ
<laughs> มาเมื่อเช้านี้เฮียบอยเพิ่นว่าอัน
หนึ่งใช่
ร่องน้ำเจ้านี่จังไหนก็เป็นของเอื้อยเจ้าแน่นอนเพิ่นว่า <laughs> สุดท้ายแล้ว
เป็นของ
เหมือนกับ เรารู้แล้วว่ามันเป็นของใครแล้วล่ะ
เราดีใจละว่า
เป็นของแอดชัยแล้วเราดีใจแล้วเพราะว่าร่องน้ำมันไม่ได้อยู่ในที่ของ
โอ้โห ของ
พี่สาวของเราเนาะพี่ยูโรของเราแล้วถือว่าดีใจแล้วล่ะนะครับเนาะ
พี่ยูโร เราก็ดีใจ วันนี้เราก็
ไปไหน
ประสบความสำเร็จ
โอ้ประสบความสำเร็จแล้วล่ะเรารอลุ้นตั้งแต่ 4 โมงเช้า
ประสบความสำเร็จละ เนาะ
ขณะนี้เวลา4 โมงเย็นครับ4 โมงเย็นอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ
ที่พี่ยูโรจะสวยมากนะคะ
สวยครับอยู่ตรงนี้นะที่จะสวยบ้านนี้ผมจะเอามาปลูกอยู่ตรงนี้
สวยมากๆเลย
จะเอามาใส่ตรงนี้แล้วก็จะขุดสระเล็กๆอยู่ตรงนี้เอาดินมาถมตรงนี้เนาะ
บรรยากาศ สระว่ายน้ำ
อีกไร่หนึ่งจะขุดเป็นคลองไต้ไก่แล้วก็ปลูกต้นกล้วย มีต้นอะไรบ้างที่จะปลูกนะ
มะยงชิด
มะยงชิด
มะม่วง
มะม่วง
มะนาว
มะนาว
แล้วก็ มะพร้าว
มะพร้าว
ชะอม
ก็มาปลูกหลายอันแถที่เฮ็ดขายส่งตลาดกุลค่ำบอก
นี่
<laughs> แปลงผัก
แล้วก็ทุเรียน
ปลูกหอมหมักทุเรียน
เออ
แปลงผักของพี่ยูโรธิดาเศรษฐีส่งสู่ตลาดกุดระคำ โอเค นี่ก็คือเป็นเจ้าของที่เนาะครับเนาะนี่ขับรถอยู่ในป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้นะเจ้าของที่ดินเนาะครับเนาะนี่ก็คือบรรยากาศสดๆนะครับเนาะตากแดดตากลมนะครับวันนี้ลงพื้นที่ด่วนให้กับพี่ยูโรธิดาเศรษฐีมารังวัดที่ดินให้กับแอดชัยแล้วก็พี่ยูโรธิดาเศรษฐีเด้อนี่ครับเนาะ
ยูโร คลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะใครสนใจที่
ครับผม ที่ดินติดต่อช่องเสี่ยบอยหมูสดยังเหลืออีก3ไร่2งาน73ตารางวาอยู่ที่บ้านจำปาดงไม่ไกลจากวังพ่อปู่ปาริจิตนาคราชแค่500เมตรก็จะถึงนะครับยังเหลืออีก 3ไร่ครับเนาะฮะ
เบอร์โทร เบอร์โทร
085 744 9957 คิดไม่ออกบอกเสี่ยบอยเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมบริหารจัดการให้กับ
ที่หนึ่ง
เลขาผู้จัดการพี่ยูโรก็คือช่องหนึ่งฤทัยนะครับเนาะ
ค่ะแนว
วันนี้ก็มาด้วยกันนะครับเนาะ หลังจากที่กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วเราก็มาลงพื้นที่ก็มาดูให้อีกครั้งหนึ่งนะครับหัวโฉนดนี่โฉนดก็จะเรียงกันเรียงไปเรื่อยๆนะครับถนนนี่ถือว่าเป็นถนนคอนกรีตครับถนนคอนกรีตนี่ ผมว่าฤดูฝนเนี่ยน้ำอาจจะท่วมอยู่แต่ท่วมไม่เยอะหรอกท่วมหน่อยๆนะครับเนาะเวลาเราเปิดประตูบ้านออกมาสูดบรรยากาศตอนเช้าๆนี่โอ้ร่มรื่นดีครับอยู่ตรงนี้นะถือว่าบรรยากาศ top view ก็ว่าได้เนาะชายทุ่งบรรยากาศตามท้องไร่ท้องนาบรรยากาศบ้านนอกเนาะนี่ครับเนาะเสียงกบเสียงเขียดกลางคืนดักแอบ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 พูดเอ้ายังขึ้นได้เข่าน้ำแล้วใกล้สิเป็นลมแล้วบ่
จะเป็นลมแล้ว
ใกล้สิเป็นลมแล้ว
ไปตากแดดมาได้
<laughs> เมื่ออยู่บ่เมื่อนี่เมื่ออยู่บ่
เนื้อคำพุ่นละ
เมื่อคำบุละจัก4-5 ทุ่มจังเมื่อกันได้ดอกบ้านอยู่ใกล้ๆนึงบ่ไกลดอกแค่ปากซอยนี่100 กว่าโลนึงหนองคายนั่น นี่ครับผมก็อยู่ที่บ้านอินแปงเด้อนะครับเนาะ โอ้โหนะครับที่ดินตรงนี้เนาะครับอยู่บ้านอินแปงวันนี้ลงพื้นที่มารังวัดที่ดินให้กับพี่ยูโรธิดาเศรษฐีแล้วก็ของแอดชัยนะครับเนาะโอ้โหแดดร้อนมากครับตอนนี้เนาะเอาสุดท้ายนี้ก็ฝากคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะไปรังวัดต่อเพื่อจะไปดูที่ว่าเป็นถึงไหนมายังไงเนาะเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ FC ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ